สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอ เป็นเรื่องของการแสดงความยินดีกันนะเรื่องของ ผู้ลี้ภัย ที่ได้รับ สัญชาติเป็นผู้ลี้ภัยยินดียินอกดีใจของจอม เป็นผู้สื่อข่าวเคยอยู่ไอทีวี แล้วก็หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ขอสัญชาติ จนได้เป็นผู้ลี้ภัยในสหรัฐอเมริกา กลุ่มคนที่ต่อต้านชาติของตัวเองเนี่ย <coughs> กล่าวคลิปความแสดงความยินดีมีภาพมีข้อเขียนคำให้สัมภาษณ์ สื่อที่ต่อต้านชาติของตัวเองก็ทำลักษณะเช่นกัน ครับมาหนักไปทางลักษณะการโจมตีเป็นสำคัญ สนับสนุน อ้างว่าสู้ต่อสู้กับเผด็จการ ก็เลยหลบหนีไปต่างประเทศแล้วก็ได้สัญชาติผู้ลี้ภัย ผมเรียนท่านผู้ชมเลยนะฮะว่า ถ้าดูผิวเผินก็โอเคเขาก็ได้รับผู้ลี้ภัยแล้วก็ดีอะไรเงี้ย แต่หลักอย่างนี้นะครับหลักลักษณะเช่นนี้ ผมไม่พูดถึงตัวบุคคลนะผมพูดถึงหลัก นะครับ หลักที่เกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับในหลายประเทศก็จะมีคนในประเทศนั้นๆได้รับการสนับสนุน นะครับ จากฝั่งสหภาพยุโรป ในการที่จะต่อสู้ต่อต้านแบ่งแยก <coughs> ประเทศของตัวเอง นะครับ หลิวสัวปัวนะฮะก็เป็นคนหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีน จากเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงครั้งนั้นจึงส่งผลทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บและล้มตายไปจำนวนมากในช่วง เหตุการณ์เทียนอันเหมิน ประชาชนตายกันเยอะเลย เพราะเรียกร้องจะให้เปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือนกับ ประเทศสหรัฐอเมริกาให้จีนไม่เป็นคอมมิวนิสต์เป็นสหรัฐอเมริกาด้วยเอาประชาชนลุกฮือเข้าทำการต่อสู้กับทางเจ้าที่ของรัฐ เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันก็เคยเกิดขึ้นนะครับในเกาหลีในเวียดนามจนเวียดนามถูกแบ่งแยกเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เวียดนามเหนือเวียดนามใต้จากคนภายในประเทศสู้กันเองต่อมาก็เอากองกำลังสหประชาชาติเข้าไป นะครับจนเป็นสงครามเวียดนาม เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันก็เคยเกิดอีกในปัจจุบันนะฮะเกิดขึ้นในซูดานจนซูดานถูกแบ่งเป็นซูดานใต้ โดยคนซูดานรบกันเอง และปัจจุบันเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้นในซีเรีย ซึ่งคนในซีเรียซึ่งประกาศตัวเองเป็นกลุ่มไอซิสเป็นอัลกออิดะห์ นะครับ ประกาศสู้กับมุสลิมด้วยกันเอง <coughs> แบ่งแยกประเทศของตัวเอง ประกาศเป็นรัฐใหม่เรียกว่ารัฐอิสลาม ต่อมาก็ผู้นำอิสลามรัฐอิสลามก็เสียชีวิตถูกยิงเสียชีวิต ที่ผมเรียนให้ทราบให้ท่านผู้ชมทราบแล้วก็สังเกตในเชิงปรากฏการณ์เรื่องตัวบุคคลผมว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหา แต่เรื่องหลักการเราต้องเข้าใจหลักการในเชิงกลยุทธ์ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นหลักเขาเรียกว่าเป็นหลักสากล นะครับใช้พอวางกลยุทธ์เสร็จก็สร้างการก่อตัวแล้วก็เข้าสู่วาทกรรมแล้วก็เข้าสู่สัญลักษณ์ โดยใช้ leader หรือผู้นำในประเทศนั้นๆเป็นหลักการถอยทางยุทธศาสตร์และรุกทางยุทธวิธีซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะสหภาพยุโรปทำมาตั้งแต่ ราวปี 2500 ละ สร้างปฏิกิริยาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เกิดการต่อสู้ในกันเองสิ่งที่เราเห็นณปัจจุบันสงครามในตะวันออกกลาง ปัจจุบันอาหรับกับอาหรับกำลังสู้กันเองเขาเอาผู้นำกับอาหรับกับอาหรับกำลังสู้กันเอง แบ่งแยกอาหรับแบ่งเป็นสองส่วน เป็นพันธมิตรอาหรับกับฝ่ายต่อต้านพันธมิตร นะโดยมีซาอุดิอาระเบียกับกาตาร์อิหร่าน <coughs> อิรัก ใครไม่เห็นด้วยก็จะมีกองกำลังที่สำคัญก็คือว่าเป็นกองกำลังของกลุ่มอิรักกลุ่มไอซิส เข้าไปดำเนินการก่อการร้ายและจัดการ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับประเทศไทยที่เราเห็นกลุ่มของโกตี มีกองกำลังติดอาวุธ ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ <coughs> เหมือนกันอย่างกับแกะ กลยุทธ์นี้ก็เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง ในกรณีนี้นะครับในเหตุเชิงปรากฏการณ์เหล่านี้ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า บางคนอาจจะแสดงความดีใจ ที่ได้รับสัญชาติอะไรก็แล้วแต่ แต่ท่านผู้ชมลองสังเกตให้ดีว่า คนเหล่านี้มักตกเป็นเครื่องมือของต่างชาติ แล้วก็พูดภาษาชาวบ้านคือไม่ค่อยตายดีหรอก เลี้ยวเสียบปัวไม่ตายดีอันนี้ตายด้วยกรรมก็ตายด้วยมะเร็ง นะครับหลายหลายคนเนี่ย ก็เผชิญกับ เหตุการณ์ที่ตัวเองกระทำขึ้นมานะครับ กระทำขึ้นมาเองนะไม่ใช่มีใครกระทำนะกระทำขึ้นมาเองแล้วก็ เสียชีวิต จากเหตุที่ตัวเองกระทำ นะครับสิ่งเหล่านี้คงทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นนะผมเรียนท่านผู้ชมว่าเราคงเห็นอะไรมากขึ้นจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ผมเชื่อว่าสถานการณ์เหล่านี้ นะครับคงจะเป็นบทเรียนให้กับพวกเราคนไทยได้ดี การจะทำอะไรก็ดูตัวอย่างของต่างชาติไว้ ดูตัวอย่างของบุคคลไว้เพราะปัจจุบันมีผู้หลบหนีสุดท้ายก็มายอมรับว่าต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศเป็น สหพันธรัฐก็คือให้เหมือนสหรัฐอเมริกา ต้องการให้มีประธานาธิบดีซึ่งมันไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และก็ของคนไทย ความเห็นมันต่างกัน แต่กลยุทธ์มันก็ใช้หลักการเดียวกันในการก่อเหตุ นะครับสถานการณ์ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มโกตีกลุ่มคนเสื้อแดงต่างๆและสุดท้าย พอพ่ายแพ้ก็ต้องหลบหนีเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เพิ่งเกิดครั้งแรกเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งปรีดีพนมยงค์พ่ายแพ้ พอเข้ามาก่อเหตุกบฏในประเทศไทย นะครับเรือเอกวชิรชัยนะมาก่อเหตุกบฏในประเทศไทยคือกบฏวังหลวงพ่ายแพ้ก็หลบหนีจนกระทั่งไปตายที่ต่างประเทศเหมือนกันหมดเลยไม่ค่อยตายดีเท่าไหร่ เรือเอกวชิรชัยก็ตายไม่ดี นะครับปรีดีก็ตายไม่ดีนะครับสิ่งเหล่านี้คงเป็นประวัติศาสตร์และก็เป็นบทเรียนนี่คนรุ่นใหม่ก็ยังคงเผชิญในเหตุการณ์เดิมๆโดยไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ให้ลึกซึ้ง มาเล่าสู่กันฟังนะฮะคงจะเป็นบทเรียนและคงจะรู้ว่าควรจะทำยังไงกันต่อไปในอนาคต นะผมว่าการแก้ไขปัญหาด้วยลักษณะเช่นนี้มันแก้ไขไม่ได้สุดท้ายประเทศไทยต้องเข้าสู่กระบวนการที่สำคัญเรียกว่าปรองดองหรือรู้รักสามัคคีที่จะแก้ไขปัญหาได้ ซึ่งก็ไม่นานละใกล้เวลาเข้ามาทุกทีละ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดนร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดเมกาทอแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนครจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทินนครจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม To sundown, the golden sunlight turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. To sundown, the multicolored dancing sunbeam, bright shines on in my heart's dream of the one I love at sundown. The birds came to the net, a P C P and Q. The white world seems to rest, and so do I answer you. To sundown is when the things the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่าง ห่างเช่นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ